ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมง่ายๆก็สามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับการถอนเงินนะครับจะเป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับผมในวันนี้เลยนะครับมีวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 25 เดือน 6 นะเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือว่าเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าใครที่เคยเล่นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจค่อยลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูในคลิปนะครับจะมีรูปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า TapCoin เล่นไปหาเงินไปก็เป็นแอปเก่านะครับที่สามารถยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแอปนี้เนี่ยเปิดมาหลายปีแล้วเนาะการใช้งานก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังมีแอปอยู่ก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถค้นหาชื่อตามในคลิปได้นะจะมีชื่อขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับก็ทำคลิปแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในการใช้งานนะครับจะเป็นการอัปเดตแบบรวดเร็วนิดนึงเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเคยใช้งานกันไปเยอะแล้วนะเรามาดูที่แท็บเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีทั้งหมด4เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยหน้าแรกนะครับก็จะมีทั้งหมดตรงนี้นะครับแท็บด้านบนเนี่ยมี5เมนูมีการหมุนวงล้อนะครับในการรับคะแนน15 ครั้งนะครับและก็การเล่นเกมสุดฮอตเนาะจะเป็นการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องการดูคลิปวิดีโอในเมนูที่3นะครับหารายได้นะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาตรงนี้ยังไม่มีมาแจกเนาะเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาไม่ได้แจกโค้ดอั่งเปาแล้วนะครับผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับต่อไปการเชิญเพื่อนนะครับเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญก็ถอนเงินได้ตามปกติเลยนะครับตั้งแต่200 500 1,000 ไม่ต้องเชิญเพื่อนถ้าต่ำกว่า200เราจะต้องทำตามเงื่อนไขหรือว่าตัวภารกิจนะครับต่อมานะครับผมภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมต่างๆเข้ามาเล่นในการรับในส่วนของคะแนนการดาวน์โหลดเกมตรงนี้เนี่ยควรที่จะทำการดูตัวเกมก่อนว่าภารกิจมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเกมที่1ตรงนี้เนี่ยมีคะแนนให้อยู่ที่16ล้านเหรียญทองนะครับคำนวณเป็นเงินบาทที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่ 12,422 บาท.28 สตางค์ตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูตัวความสำเร็จเนาะตรงหัวข้อตรงนี้ว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างเราเลื่อนดูเลยนะครับภารกิจเนี่ยจากการดูเนี่ยถ้ามันมีอันไหนเสียตังค์นะครับในการเล่นก็ไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดในการทำภารกิจเนาะเติมเงินนะครับ 30 บาท 50 บาท 100 บาทนะครับสูงสุดที่ 5,000 50,000 นะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำให้เราเติมนะครับแนะนำให้เราเล่นแอปฟรีนะครับผมประมาณนี้เมนูที่2นะครับในส่วนของมินิเกมสำหรับตัวมินิเกมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นผ่านแอป Tap Coin เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถกดเล่นเริ่มเกมในการเก็บในส่วนของตัวคะแนนได้เลยเมนูที่3นะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นระบบการเช็คอินนะครับรายวันเลย 1-7 วัน สามารถกดเช็คอินได้ทุกวันเมื่อเราเข้าใช้งานผ่านแอปนะครับและก็ต่อไปนะครับเป็นการชวนเพื่อนรับล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็สามารถไปชวนแนะนำต่อได้จำนวนคำเชิญทั้งหมดที่เราเชิญเพื่อนไปรางวัลทั้งหมดที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนและก็การใช้งานก็จะรวมให้เราตรงนี้เลยตั้งแต่เริ่มเล่นวันแรกจนวันปัจจุบันนะครับภารกิจรายวันนะครับผมก็จะมีการเล่นมินิเกมการดูวิดีโอโฆษณาการสำเร็จภารกิจยอดนิยมและก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะครับอย่างเช่นการตอบแบบสำรวจพร้อมรับรางวัลการหมุนวงล้อการเชิญเพื่อนโบนัส VIP อย่าลืมนะครับไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของทาง Tap Coin Thailand ไว้ด้วยนะเพื่อรับข่าวสารต่างๆนะครับหรือแจ้งปัญหาในส่วนของการใช้งานประมาณนี้เลยต่อไปเมนูที่4นะครับในส่วนของฉันนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อบัญชีนะครับส่วนด้านบนจะมีในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับการตั้งค่าแล้วก็การติดต่อแอดมินสามารถกดเพิ่มเติมดูได้การถอนเงินนะครับก็กดถอนเงินตรงนี้ได้กดเข้าไปเลยสำหรับการถอนเงินรางวัล True Money Wallet นะครับถ้าเราเคยถอนเงินไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ1บาท10บาท50บาทหรือว่า100บาทที่เป็นรายการต่ำกว่า200บาทนะครับจะเป็นรายการที่ถอนได้ในช่วงแรกที่เราสมัครครั้งแรกนะหลังจากหมดเวลาที่เขาให้เราทดลองถอนเนี่ยประมาณ3วันเนาะมันก็จะเริ่มต้นที่200 500 แล้วก็ 1,000 สำหรับทั้ง3รายการนี้เนี่ย1วันคุณจะถอนเงินกี่รอบก็ได้กี่ครั้งก็ได้แต่ละรายการอย่างเช่นเรามี 1,000 บาทเราอยากจะถอนรายการ200เนี่ย5ครั้งก็สามารถถอนได้หรือเราอยากจะถอนรายการ 1,000 ครั้งเดียวเลยก็ได้เราจะถอนกี่ครั้งก็ได้ในแต่ละรายการนะครับการถอนเงินนะครับไม่จำเป็นต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนแต่ละรายการเนี่ยเราสามารถกดแลกเงินได้เลยสำหรับ200 500 และก็ 1,000 นะครับสามารถกดแลกได้ใครไม่เข้าใจขั้นตอนการแลกเงินรางวัล True Money Wallet ดูด้านล่างคลิปนี้ได้ผมมีวิธีการแลกเงินไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเนาะสำหรับคนที่เคยแลกอยู่แล้วก็กดถอนเงินได้ตามปกติเลยโดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มโอเคนะครับก็ได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยนะกดกากบาทปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับการแลกรางวัลนะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมาถึงภายในนะครับ 1-3 วันทำการตามที่เขากำหนดตรงนี้นะครับใช้เวลาตรวจสอบ 1-3 วันทำการนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามากดเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะขึ้นนะครับวันที่ตรงนี้เลยนะเป็นวันที่การแลกเงินนะครับที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับตามนี้เลยนะครับจำนวน200 บาทนะครับนี่คือวันที่ 25 เดือน 6 นะครับ 2024 เวลาก็ 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าเงินที่เราแลกไปเนี่ยจะใช้เวลาเกิน 10 นาทีหรือเปล่านะครับอันนี้คือยอดจำนวน 200 ที่แลกไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ถ้าหากว่ามันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับหรือว่ามีการแจ้งเตือนจำนวนเงินที่เราแลกไปนะครับตามจำนวนเลย 200 นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของการใช้งานทั้งหมดนะครับแล้วก็การแลกรับรางวัล True Money Wallet จำนวน 200 บาทที่เราได้ทำการแลกไปนะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะส่วนใครที่อยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดตามชื่อคลิป หรือว่าตามในคลิปได้นะครับจะมีในส่วนของรูปแอปขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็จะเป็นชื่อพร้อมสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามได้เลยหรือเราไม่สะดวกค้นหาเองหรือว่าค้นหาไม่เจอเนี่ยก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ติดตั้งได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS หรือว่า iPhone นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดในการใช้งานได้นะครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินบัญชีเดิมได้ถ้าเราเคยลบแอปไปแล้วเนาะก็สามารถใช้บัญชีเดิมได้ถ้าเราจำได้นะก็รอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับถ้าใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับวิธีการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมนะครับจำนวน 200 บาทนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการเล่นเกมอย่างไรให้ได้รับเงินเข้า True Money Wallet เดี๋ยวจะถอนเงินให้ดูเลยว่าการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับการถอนเงินรางวัล True Money Wallet นะครับถ้าเราเคยถอนเงินไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ1บาท10บาท50บาทหรือว่า100บาทที่เป็นรายการต่ำกว่า200บาทนะครับจะเป็นรายการที่ถอนได้ในช่วงแรกที่เราสมัครครั้งแรกนะหลังจากหมดเวลาที่เขาให้เราทดลองถอนเนี่ยประมาณ3วันเนาะมันก็จะเริ่มต้นที่200 500แล้วก็ 1,000 สำหรับทั้ง3รายการนี้เนี่ย1วันคุณจะถอนเงินกี่รอบก็ได้กี่ครั้งก็ได้แต่ละรายการอย่างเช่นเรามี 1,000 บาทเราอยากจะถอนรายการ200เนี่ย5ครั้งก็สามารถถอนได้หรือเราอยากจะถอนรายการ 1,000 ครั้งเดียวเลยก็ได้เราจะถอนกี่ครั้งก็ได้ในแต่ละรายการนะครับการถอนเงินนะครับไม่จำเป็นต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนแต่ละรายการเนี่ยเราสามารถกดแลกเงินได้เลยสำหรับ200 500และก็ 1,000 นะครับสามารถกดแลกได้ใครไม่เข้าใจขั้นตอนการแลกเงินรางวัล True Money Wallet ดูด้านล่างคลิปนี้ได้ผมมีวิธีการแลกเงินไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเนาะสำหรับคนที่เคยแลกอยู่แล้วก็กดถอนเงินได้ตามปกติเลยโดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะขึ้นนะครับวันที่ตรงนี้เลยนะเป็นวันที่การแลกเงินนะครับที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับตามนี้เลยนะครับจำนวน200บาทนะครับนี่คือวันที่ 25 เดือน 6 นะครับ 2024 เวลาก็ 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเงินที่เราแลกไปเนี่ยจะใช้เวลาเกิน 10 นาทีหรือเปล่านะครับ อันนี้คือยอดจำนวน 200 ที่แลกไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ถ้าหากว่ามันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับ หรือว่ามีการแจ้งเตือนจำนวนเงินที่เราแลกไปนะครับ ตามจำนวนเลย 200 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานทั้งหมดนะครับ แล้วก็การแลกรับรางวัล True Money Wallet จำนวน 200 บาทที่เราได้ทำการแลกไปนะครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะ